อะไรแล้วฮะ เฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยสองสามคนอ่ะพ่อมึงเด้อไอ้เหี้ย เว้าวไปแล้วจ้าเว้าว เทคโนมาบุกเทคนิคแล้วไหนวะ อุ้ยเป็นไงเต็มเลยโอ้โหอย่างกระตุกเลยเหี้ยคนแม่งเยอะจ้า ไอ้เหี้ยแต่กูไปไม่ทันไอ้เทคโนมาครับเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูมัวแต่เปิดโปรแกรมอัดคลิปนะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เทคนิคแค่นี้ก็ไหวแล้วมั้ง
เฮ้ยข่วยเลยอะข่วยเลยอะข่วยเลยแล้วมึงหนีอะไรอะ เฮ้ย อย่าแทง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 แทงกูเฮ้ยอย่าแทงกู ไอ้เหี้ยเพื่อนแทงกูเฮ้ย
โง่โง่โง่หนึ่งโง่หนึ่งโง่หนึ่ง
เอ้ามันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายตายยัง นี่ตายแล้วตายแล้วกูเตะซ้ำนี่กูเตะซ้ำ เอาไอ้เหี้ยนั่นหนีไอ้เหี้ยนั่นพยายามหนีไอ้เหี้ยนั่นพยายามหนี มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ชี้ให้เพื่อนกูเกิดตั้ง ไอ้เหี้ยตำรวจมาเว้าว
ลงมาดิลงมา
เฮ้ยมึงลงมา
เอากู ไอ้สัตว์ลงมา
กูตายกูลงไม่ได้ มึงลงมาดิ
มึงลงมาดิมึงแน่จริงมึงลงมาดิ
ไอ้เหี้ยเคอร์ฟิวหน้าสะพานเทคนิค เหี้ยลุกเป็นไฟเลยซัด โอ้โหตึงจริงตึงเปี้ยเลย โอ้พี่ไม่รอผมเลยผมปั่นจักรยานตามมาตั้งไกลอ่ะ
อุ้มกูอีกทีดิ
หนึ่งให้รอดก่อนเถอะว่า
หนึ่งอย่าบ้าใหญ่ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หลุยไอ้ชิลาวช่างกล
มายังเฮ้ยเพื่อนออกมาหมดยัง
พี่ชายครับประธานเหรอครับ
นมไม่มีก็โดเรมอนถ้าโดเรมอนไม่มีก็ฟ้าไม่เหี้ย
แค่นั้นแหละ <laughs> จบ
มีโดเรมอนด้วยเหรอวะ
เอ้าก็บูไงบูแม่งแต่งตัวมันโดเรมอนนี่
มีโดเรมอนก็ต้องมีโนบิตะ
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไปความเช้า
มันคิดจะเช้าก็เช้างี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เต้นดิเต้นดิ
เฮ้ย
ซ้าย
ตกสี่คนอ่ะ
ไม่มี
มึงนำหน้าไปเลยมึง
ไม่มี
ไม่มีใครตกไม่มีใครตกไปเลยไป
ขับรถขัดหน้าไป
คิดไปเองคิดไปเอง
ไอ้ก็เห็นพวกสารพัดมันเยอะแล้วมันห้าวไงเหงาไม่มีใครไปตี
ฮาวเป้งไอ้ที่นี่ฮาวเป้งเหรอกลัวแม่งหน้ากลัวแม่งหน้าแค่นั้นแหละ
ไอ้เบาเบาเบาเดี๋ยวตก
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวใกล้
มันมีเทคโนเข้าสองฝั่งแม่งเลย
เฮ้ยเทคโนเข้าก่อนมันรวบเลยเปล่า เฮ้ยมึงเอาเทคโนเอ้ยไม่ใช่เทคโนไอ้ที่เอาสารพัด
มันโดนน้ำหนีกูโดนน้ำตาม
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยไหนวะไอ้มึงมุดน้ำเหรอ
มุดน้ำเหรอสัตว์
เอ้ยต่อยมันนี้ต่อยมันในน้ำ
มันตายแล้วมันตายแล้วโดนหมัดเดียวน็อกเลย
ไม่ตายไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
มันแกล้งตายเหรอ
มันแกล้งตายเออมันแกล้งตายต่อ
ไอ้มึงแกล้งตายเหรอเฮ้ย
อันนี้ตายจริงหรือแกล้งตาย
ไอ้อันนี้กูถามตายจริงหรือแกล้งตายไอ้เหี้ย
ครับตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อต่อมันตายมันตายมันตาย
เมื่อกี้ไม่เห็นผมกระเพกเหรอ
มันตายมันตายมันตายไปไปอ้าวไอ้เหี้ย เอาฟาดเสาทำเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ฟาดกูละไอ้เหี้ยนี่ไม่ฟาดเสาละ อะไรแล้วฮะ เฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยสองสามคนอ่ะพ่อมึงเด้อไอ้เหี้ยเว้าวไปแล้วจ้าเว้าว เว้าว ไอ้เหี้ยมันดักมันดักนี้ไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงมาดิซ้ำ เอาแล้วเป็นควยเลยอ่ะเป็นควยเลยอ่ะเป็นควยเลยแลกหมัดไปเด้แลกหมัดไปเด้แลกหมัดไปเด้ไอ้เหี้ยหยงชุนไม่ได้เลยในน้ำอ่ะ โอ้ยกูหนีก่อนกูไม่ไหว ไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้าเว้าวอาชาเป
เร็วเร็วเร็วเลย
เอาอย่าเพื่อน
ไอ้ลุมลุมลุมเฟิงลุมเฟิง
โอ้โดดน้ำอ่ะฮัลโหลอะไรอ่ะเว้ยแม่ มาเด็กไอ้เหี้ยมา มึงขึ้นมา
ระวังมันขี้ ทีละคนทีละคนทีละคน
เอาดิตัดดิตัด
สวยสนับสนับเอาดิสวยเพื่อนสวยเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเลย เละไปไหนอะโหล
มึงออกมามึงออกมามึงออกมาเดี๋ยวนี้
มึงอย่าอยู่ในคอกอย่าอยู่ในคอก ไม่ชอบคนอยู่ในคอก
มึงคุยอะไรแล้วฮะ เออใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยกูอยู่กูลังหยงเลยกูลังหยงเออสนับเอามันสวยเหี้ยก็แค่นั้นแหละทุยไอ้เหี้ยก็ตึงอยู่มาดิ
หมดหมดหมด
หมดยัง
หมดแล้วหมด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 
โอ้โหไปดีกว่า
บอกเพื่อนออกมา
เอาหมดเฉย เอาหมดเฉยเอางง มันไอ้นัทมันต้อง fucking งงเลยอย่างนี้ ไปโรงพยาบาลต่อปะหรือว่าไปบวกต่อเลย
มาอุ้มมีเลียวหน่อย
ผมไม่มีแล้วจะตายแล้ว
นี่เนี่ยผมฟ้าเนี่ยผมฟ้าเนี่ย
พี่เรียวเสียงผมดังปะ
ดังมาก
พี่ปรับเสียง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหยิบสายสะดือเดี๋ยวก่อน
จอดเลย
โอ้ยเหี้ยเยอะอยู่เอาดินั่นมันอยู่นั่งเรียนมันอยู่นั่งเรียนมันอยู่นั่งเรียน
อย่าบุก
เฮ้ยพี่เลี้ยวผมเกิดแล้วพี่ไป
เอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ยปากฉลามแทงเพื่อนกูล้มแล้วโอ้ยเหี้ยไม่จ่าวุ้นเลยสัตว์กูเล่นยากละกูเล่นยากละกูบอกเลยเฮ้ยมาเปล่ามาแยกมานัวกับกูเออโอ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงใจเย็นๆดิ
รอดีก่อนเนี่ยรอดีก่อนเลย
ฉลามปากฉลาม
นี่เจอหมัดกู
สวย
ลงไปนอนไอ้สัตว์ลงไปนอน
ทุกคนไอ้กูหลบกัน
มาเลย มาเลย
ได้อ่ะ อุตส่าห์หลบได้แล้วทุกคนไอ้เหี้ย
เฮียอะไร
โอเคผมเกิดแล้วนะครับโอ้โหโอ้ยเหี้ย
ห้าวเหรอวะ
เฮ้ยขับรถอะไรวะน่ะใจเย็นดิ
ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวกูจะเกิดละปล่อยกูลงแล้วแหละ
โอเค
ประเด็นมากันไป
ไปหวังเพื่อนหวัง
เฮ้ยไปรอโรงเรียนเลย
เอามาดิ
นะ
ไอเชี่ยรถผีสิงไอเชี่ย
เปิดยังวะ
ก็เห็นเขาบอกว่าเปิดแล้ว
ผมว่าต้องหา
เนี่ยตรงนี้แม่งเลยเนี่ยหน้าโรงเรียนเลยเนี่ยห้องมัน
เอาดิ
อันนี้คือมีแต่ชุดพวกคนโตๆใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
วัดแม่งเลย เอามันนี่มันใส่เสื้อ
ใจเย็นเพื่อนกูสวยเพื่อนสวย ไอ้เชี่ยตำรวจเพื่อนตำรวจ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  เพื่อนเพื่อนตำรวจเพื่อนตำรวจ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 เพื่อนตำรวจตำรวจมาเพื่อนตำรวจมา โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะผมไปตีกันมาเหนื่อยมากเลยนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากไว้ด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆหมวก